สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะ Yu-Gi-Oh Seven นะครับ dvd Box หนึ่ง ทั้งหมดมี สิบสาม ตอนนะ ใน dvd Box นี้ แล้วก็ภาษาก็จะมีแต่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ สำหรับคนไทยที่ฟังไม่รู้เรื่อง อย่างเช่นกับผมก็หวังการ์ดอย่างเดียวนั่นแหละครับ โอเค ว่าแล้วก็แกะกันเลยดีกว่า จะได้แถมการ์ดเฉพาะคนที่สั่งซื้อล็อตแรกนะครับ ถ้าใครซื้อไม่ทันล็อตแรกก็อดนะครับ บอกไปก่อน ฟึบ มีทั้ง dvd และ blu-ray นะ อันนี้เราซื้อ dvd มา อืม เหมือนปกด้านนอกไปนะครับ เหมือนกันเละมาแกะดูข้างใน ข้างในจะมีสองแผ่นนะ dvd หนึ่ง dvd สอง และนี่ก็เป็น booklet นะครับ โอ้ย ข้างในจะมีการ์ดอยู่ เงาวับวับ อืม เป็นซองใสๆอย่างนี้เนาะเดี๋ยวนี้ ผมขออนุญาตยังไม่แกะนะครับ แต่คาดว่าน่าจะสวยน่าดู booklet ก็น่าจะเป็นรายละเอียดตอนต่างๆเนาะ ข้างในก็มีเท่านี้เนาะ สำหรับผมที่ฟังไม่ออกก็คงหวังการ์ดอย่างเดียวแหละ ส่วน dvd ก็เปิดดูแล้วก็ใบ้ไป <laughs> โอเค สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ต้องซื้อล็อตแรกนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะ สำหรับตัว dvd นะ แต่ว่าราคาตั้งนะมันจะแพงกว่าอยู่แล้วแหละ เหมือนเขาตั้งราคาเนี่ย หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย แต่ขายจริงก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะ แพงเหมือนกันนะ ถ้าแต่ถ้า dvd เนี่ย แต่เออแต่ถ้าเป็น blu-ray เนี่ย จะแพงกว่านี้นิดนึง อยู่ที่ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะ ใครที่อยากได้ blu-ray ก็ซื้อ blu-ray แล้วกันนะ แต่สำหรับผม dvd ก็พอแล้วแหละ โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ การ์ดมันเหงามาก แต่ว่าข้างในมันเป็นอันต้า เป็นสีทองเฉยๆนะ อักษรทอง แล้วก็มีแบบวิงวิงอ่ะ มีเกล็ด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  โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ ไว้คลิปหน้ามีอะไรอีกจะมาแกะให้ดูนะ บ๊ายบาย